อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน อามีนะอุเซง ในช่วงของนักข่าวพลเมือง C-Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว อมีนเป็นภาพยนตร์เทิดเกียรติศาสนทูตมุฮัมมัด และได้ฉายในรอบทั่วไปในช่วงของวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใน สี่ จังหวัดชายแดนใต้ แม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์นอกกระแส แต่ก็ยังได้รับความนิยมจากกลุ่มของเยาวชน พวกเขาจะมีมุมมองและแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง C-Reporter มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
ในระยะของการฉายหนังนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ รู้สึกว่าต้องขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ได้ทรงคัดเลือกให้เด็กบ้านนอกตัวเล็กๆอย่างผมนะครับ ได้มาร่วมโปรเจกต์โปรเจกต์นี้นะครับ หนังเนี่ยก็ยังเป็นอีกสื่อหนึ่งที่ ทำให้ ผู้คนเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลง ทัศนคติของตัวเองได้นะครับ ทั้งผู้คนผู้ผู้ชมที่เป็นคนไทยที่นับถือต่างศาสนาจะเขาก็สามารถที่จะ มาชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่ออิสลาม
จากกระแสอิสลาโมโฟเบีย หรือกระแสความกลัวอิสลาม รวมถึงจากการล้อเลียนศาสดา จึงเกิดเป็นแรงขับให้มีการระดมทุนเพื่อสร้างภาพยนตร์เทิดเกียรติศาสนทูตมูฮัมหมัดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว มาถึงวันนี้กับภาพยนตร์เรื่อง อมีน ภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องแรกของโลก
รู้สึกดีตรงที่ว่าเขาเป็นศาสนาที่ สอนให้ทุกคนมีความเมตตา มีความกรุณาเหมือนกับไทยพุทธเหมือนกัน แต่ว่าคือ เขาจะมีข้อแตกต่างตรงที่ว่าเขาสอนให้มีความศรัทธาในศาสนา เหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกับศาสนาพุทธเหมือนกัน สอนให้มีความศรัทธา แล้วก็คนที่นับถือศาสนามุสลิมนี่คือเขามีความศรัทธาต่อท่านนบีมูฮัมมัดของเขามาก ซึ่งเป็นแนวทางที่ให้เขาสามารถเดินไปในทางชีวิตที่ถูกต้องและมีความสุขในชีวิตอะค่ะ
จริงๆแล้วผมเป็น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 คนหนึ่งเลยนะครับที่ชอบดูหนังมากตั้งแต่มีโปรเจกต์หรือว่ามีหนังอามีนขึ้นมามีบทบาทของอิสลามในความเป็นจริง ในเรื่องของ ไม่มีไม่ไม่มีความรุนแรงหรือว่าที่ที่คนที่คนอื่นจะมามองว่าเนี่ยอิสลามเนี่ยเป็นเป็นเป็นศาสนาที่ที่ก่อก่อการร้ายดังนั้นผมจึงอยากมีส่วนร่วมมากนะครับที่จะเอ่อเข้ามาหรือว่า มารับชมหนังเรื่องนี้ผมก็จะได้ตอบโจทย์ว่าเนี่ยหนังเรื่องนี้สอนถึงอะไรบ้างแล้วก็มุมมองของอิสลามสอนได้สอนสอนยังไงบ้างครับ
การเปิดพื้นที่ต่อรองวิธีคิดทางศาสนาและทางอัตลักษณ์ในสังคมไทยในรูปแบบสื่อภาพยนตร์ เป็นวิธีการต่อสู้ในแนวทางสันติวิธีเพื่อสร้างความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรม
ในฐานะที่ผมเป็น ผู้ที่ทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในภาพยนตร์อมีนนะครับก็อยากจะฝากนะครับถึงพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเราคงไม่สามารถที่จะเห็นมันได้เพียงภายนอกถ้าเราไม่เข้ามาสัมผัสมันจริงๆนะครับ
สำหรับส่วนของปรากฏการณ์ที่เยาวชนแห่ แล้วก็หลั่งไหลกันมาชมภาพยนตร์อมีน กระแสของหนังเนี่ยที่สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอิสลามและภาพรวมของอิสลามทั้งหมดเนี่ยทำให้เยาวชนนั้นแห่กันมาสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้มากขึ้นนะครับ นับว่าเป็นก้าวครั้งสำคัญของสังคมไทยที่เยาวชนมุสลิมนั้นจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเยาวชนที่อยู่แล้วก็หมกมุ่นกับสิ่งที่ไร้สาระ และก็แทนที่กับสิ่งที่มีประโยชน์กับอิสลามและสังคมครับ
การสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมสามารถเกิดขึ้นได้โดยการเรียนรู้อย่างไร้อคติ และยอมรับในความแตกต่างค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมือง C-Reporter ได้ โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือมาตามหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า หรือมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน พบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้ง ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยง ThaiPBS สวัสดีค่ะ